สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน มีใครโชคดีกันมั้งคะ ได้ไปเลยเต็มเต็ม ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอาบนก่อนนะเพราะบนมันเข้า <laughs> อี พี ที่หนึ่งบนจับคู่ บนจับคู่ ประจำวันที่ สิบหกทับหกทับหก เลขมันจะมาหกได้นี่ ยุคนี้เป็นเลขของเลขหก ได้โต๊ดเลย ผิดเรากลับอยู่แล้วเนาะ เลขมี ตัวเดียวเด็ดๆคือสองห้า กันไว้ที่สองสี่หนึ่งห้า อยากได้ก็เอา กลับตัวเลยได้เต็มๆ พันคูณพัน พันคูณพัน เน้นตัวนี้เยอะมาก ตัวนี้กันกันไว้ มันเข้าแต้มศูนย์เลยนี่ แต้มมัน เข้าแต้มศูนย์ แล้วก็เข้าแต้มเจ็ด สองตัวเข้าแต้มเจ็ด สามตัวเข้าแต้มศูนย์ มันเข้าแต้มหมดเลย โอ้ย ก็เลย จัดหมด <laughs> เลยได้น้อย เราจัดเต็มเนาะ อันนี้แต้มศูนย์ อันนี้ก็เข้าแต้มสี่ เต็มเต็ม เลขนี้ยังไม่เคยผิดแต่มันกลับ ต้องกลับ เลขห้าตัวหนึ่งสองสามสี่ห้า มันก็เข้าห้าสองสองห้า ต้องกลับด้วยเลข เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาสรุปจะลงสูตรนี้ให้ ลงคลิปนี้ให้ เดี๋ยวเพราะว่า มันแต่มันเป็น แต่เราต้องกลับนะ ที่เรา มันก็ มันก็ชนห้าหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เอาแต่ตัวเดียวนี่แหละ อันนี้เราก็ตัดออกไป สูตรนี้ยังไม่ผิดเลย ตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว เต็มเต็ม เราจะมาเอาสูตรนี้ลงด้วย แต่มันเป็นตัวกลับสองห้า เอาสูตรนี้แหละลง ลงไว้เลย มาดูกันเลย เราจะใช้เลขที่ออกก็คือสอง หนึ่ง สาม สาม แปด แปด ศูนย์ หก ร้อยหนึ่งครั้ง สิบหนึ่งครั้งบวกเก้า เอาสูตรนี้แหละ ก็คือหมื่น บวกหน่วย สิบล่างหน่วยล่าง ก็คือสามบวกแปด บวกเก้า สามบวกแปดบวกศูนย์บวกหก ได้ไปที่ศูนย์หนึ่ง มาที่เจ็ดบวกสองแต้มก็คือเก้า จับคู่กันก็คือศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าหลักร้อยเรายังไม่ผิดด้วยนี่หลักร้อยก็คือเราใช้แสนสองครั้งก็คือสี่บวกหมื่นหนึ่งครั้งบวกเจ็ด คงที่ สี่บวก หนึ่งเป็นห้าห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสองสองสาม เก้า มาที่สาม ก็คือจับคู่ก็คือสองศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า สามสี่เก้า ศูนย์ เก้า ดังงับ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 เนี่ย เลขออกไปที่ศูนย์เก้า เข้าแทบ เจ็ดสูตร <laughs> เข้าหมดเลยดิงวดนี้ เจ็ดสูตรเข้าสองห้า ไม่เป็นไรได้อยู่เนาะ เอฟ ซี เอาพันคูณพันก็จะได้อยู่ แต่ไม่มั่นใจก็ร้อยคูณร้อยก็ได้ เป็นไงล่ะ <laughs> นั่น ต่อมาเลขที่ออกก็คือสอง ห้าหนึ่ง สาม ศูนย์เก้าแปดเจ็ดล่าง เราใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง หลักหน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้าคงที่ พันหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้งสิบล่างหน่วยล่างสี่อย่างสี่ตัว ก็คือสาม บวกเก้าบวกเก้า หนึ่งบวกเก้าบวกแปดบวกเจ็ด เท่ากับ แต่ย้อนหลังแม่นขนาดเด้แต่เดินหน้ายังไม่รู้ <laughs> เก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งบวกไปหนึ่งแต้มคือสอง สิบห้า ห้าหกเจ็ด เจ็ดติดดับเด้เจ็ดติดดับอยู่แต่ก็ลง เพราะว่าเราไม่เลือกมันอยู่แล้วเนาะ หนึ่งห้า สองห้า หนึ่งเจ็ด สองเจ็ด เลขจับล่างไม่เข้าเลยไปจับเอาเลขหกมันไม่เข้า มันเลขหลักสิบมันได้อยู่ เดี๋ยวจะเอาใหม่ หลักร้อยเราใช้แสนสองครั้งคือสี่ แสนสองครั้ง หมื่นหนึ่งครั้ง บวกเจ็ดคงที่เนาะ สี่บวกห้าบวกเจ็ด หลักร้อยอันนี้ เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก หกเจ็ดสาม สามยังมาอีก มาเล็งที่เจ็ดแต่สามมาอีก ก็คือ หกสองห้า เจ็ดสองห้า สามสองห้า ได้โต๊ดตัวนี้เลย แต่เรากลับเลขอยู่ดิ เรากลับเลขอยู่เนาะ เรากลับเลขก็คือสาม ห้าสอง มากลับตัวนี้แหละ เจ็ดห้าสอง เพราะว่า หลักร้อยเอาใส่ทุกตัว แต่ก็กลับ กลับเลย เอ้ย เต็มเต็ม <laughs> เต็มเต็ม ถ้า เอฟ ซี ทำเหมือน เหมือนแอดจะเข้าเลย เพราะว่ามัน มันสอนเรามาหลายครั้งแล้ว อย่าง เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เนาะ มัน เราซื้อแต่บน มันออกล่าง เราซื้อตัวตรง มันออกตัวกลับ เราซื้อแต่บนมันออกล่างอย่างศูนย์หกอะ เราซื้อบนมันออกล่าง น้ำมันทั้งบนทั้งล่าง <laughs> อันนี้ก็ซื้อล่างกันไว้อยู่ดิ แต่มันไม่มามา ไม่เข้า มันมาเข้าบนเนาะ ต่อมาสุดท้ายท้ายสุด ใส่ละเลขที่เขียนไว้ ไหนไหนนี่ ยังไม่ได้ไปซื้อเล่มเลย เลขเดียวคือห้า ห้า เก้า สาม ห้า สอง ตั้งมาที่สองศูนย์ เราใช้หลักร้อยหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้งบวกเก้า พัน บวกหน่วย หลักร้อยก็เข้าอยู่เด้ ยัง ยังผิดมาครั้งหนึ่งแล้ว ของปีนี้ผิดครั้งหนึ่งแล้วหลักร้อย สามบวกสองบวกเก้า เก้าบวกสองบวกสอง บวกศูนย์อีก ก็คือ ห้าบวกเก้าได้สี่ สี่บวกไปแต้มหนึ่งได้ห้า เก้าแล้วสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สาม เอา มันเป็นไปได้ไง เก้าเนาะ จะมาห้าห้าอีกบ่ มันเป็นแปดมันบ่ เก้าบวกสี่เป็นสิบสาม บวกอะไรผิดไปไหมนี่ พันร้อย พัน พันหน่วย สอง สาม สองศูนย์ สูตรนี้มันจะมาที่ สามบวกสองเป็นห้า สามบวกสองเป็นห้า เป็นห้า แถมศูนย์นี่ตัด <laughs> ตัดศูนย์ออก ตัดห้าแทนห้าเอาเลย ไม่แทนก็ได้สี่สาม สี่ศูนย์ จะไม่เอาห้าเลย แต่สี่นี่จะไม่เอาห้า ห้าสาม ห้าศูนย์ แต่ถ้าเราจะเอากันไว้ก็คือสี่ห้า สี่ห้ายังไม่เคยออกจักเที่ยเลย กันที่สี่ห้าเนาะ ห้าห้า แต่จะเอาศูนย์ใส่เพราะว่า บวกห้าเป็นศูนย์เลย เลขมันชนกัน แต่ไม่แน่มันชนกันก็จะออกอยู่ดิ แต่ไม่เอาสองตัวนี้ แต่กันไว้อยู่ หลักร้อยเราก็คือมีห้าสองเป็นสิบ บวกห้าบวกเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สอง สาม เก้า เห็นไหมห้าเป็นศูนย์ บวกห้าบวกเจ็ดได้สองสามเก้า หลักร้อยได้จ้ะนี่ หลักร้อย หลักร้อย เราจะชอบตัวไหน เอฟ ซี จัดใส่เองนะคะ จะเอาที่สอง ห้าศูนย์ สาม ห้าศูนย์ เก้า ห้าศูนย์ สามมันคงไม่มามันจะมาเก้าห้าห้าบ่ ห้าตัวนี้ยังติดอยู่เด้อ ห้าตัวนี้ยังเอาอยู่ ไม่เอาแต่สี่ห้า ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านสี่หางหนึ่งสองสามสี่ จัดไป ห้าศูนย์ห้าห้า ใส่ห้าแทนศูนย์นี่ สี่สามห้าสามนะคะ แต้มรวมก็คือสองแต้มแต้มแต้มสองตัวด้วยคือสองบวกสอง โอ้มันเวลาเกินแล้วพอเดี๋ยวคลิปหน้า แคปไว้ลุ้นชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า